นึกง่ายๆนึกง่ายๆถือแก้วน้ำ3วินาทีถือเงี้ย3วินาทีเมื่อยไหมไม่เมื่อยถูกปะแต่ว่าถ้าเราถือแก้วน้ำสัก3นาทีก็อาจจะยังไม่รู้สึกแต่ถ้าถือแก้วน้ำสัก3ชั่วโมงล่ะ ก็น่าจะเมื่อยถูกปะ สวัสดีครับผมอาจาก FLEX training studio นะครับผมวันนี้นะฮะก็จะมีคำถาม มาหาผมว่าเฮ้ยพี่ พักน้อยกับพักนานอันไหนดีกว่ากัน ต้องบอกงี้ก่อน ในกลุ่มคนที่ต้องการสร้างกล้ามเนื้อเนี้ย บางครั้งก็จะชอบ หรือว่าเห็น บทความหรือว่ามีคนบอกว่าเฮ้ยพักนาทีนึงดีที่สุดหรือนาทีครึ่งดีที่สุดแต่ถามว่าอะไรดีที่สุดสำหรับเราล่ะ อะไรดีที่สุดสำหรับกีฬาที่เราฝึกหรือรูปแบบหรือเป้าหมายที่เราอยากได้ล่ะ ทีนี้เราลองทำความเข้าใจก่อนว่าเราฝึกเพื่ออะไรเราออกกำลังเพื่ออะไรถ้าในกรณีที่เราต้องการฝึกกล้ามเนื้อเพื่อให้มีมวลกล้ามเนื้อที่มากขึ้นนะครับผมหรือว่าการฝึกในลักษณะของ hypertrophy training ก็คือการฝึกเพื่อเพิ่มมวลกล้ามเนื้อเป็นหลัก ถ้าเรามองนะครับถ้าเรามองนะการฝึกแบบ เพิ่มมวลกล้ามเนื้อเนี่ยเราต้องรู้ concept ของมันก่อนก็คือว่า concept ของมันเนี่ยก็จะมีในเรื่องของ1 overload กับ2 time under tension 2 อย่างนี้นะครับผมคำว่า overload เนี่ยก็คือว่าเราเพิ่ม น้ำหนัก หรือว่าน้ำหนักเกินขีดจำกัดเล็กน้อยแปลว่าตาชั่งรับได้100กิโลเราใส่ไป150กิโลแบบกะเอาให้แม่งแบบ โหลดเยอะๆอันนั้นอ่ะอาจจะพังซึ่งจริงๆแล้วความเป็นจริงเราอาจจะเพิ่มแค่102หรือ105กิโลซึ่งมันก็ overload แล้วนะครับผมกับอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ time under tension คำว่า time under tension เนี่ยมันแปลว่าระยะเวลาที่ความเครียดกระทำต่อกล้ามเนื้อนึกง่ายๆนึกง่ายๆถือแก้วน้ำ3วินาทีถือเงี้ย3วินาทีเมื่อยไหมไม่เมื่อยถูกปะแต่ว่าถ้าเราถือแก้วน้ำสัก3นาทีก็อาจจะยังไม่รู้สึกแต่ถ้าถือแก้วน้ำสัก3ชั่วโมงล่ะ ก็น่าจะเมื่อยถูกปะฉะนั้นเนี่ยความเข้มข้นเนี่ยตัวแปรอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ ระยะเวลาที่กล้ามเนื้อมีการโหลดนะครับผม ทีนี้เรารู้ละ concept ของมันนะครับผมก็คือถ้าสมมุติว่าเราฝึกเนี้ยฝึกเร็วๆฝึกยกขึ้นลงขึ้นลงเร็วๆแบบท่า bicep curl อย่างเงี้ย ถามว่า ความเข้มข้นมันอยู่ตรงไหนเพราะว่ามันเกิด1เกิดการกระชาก2เนี่ยระยะเวลาที่กระทำในแต่ละเซตมันสั้น3ระยะเวลาที่กระทำในแต่ละหนึ่งครั้งมันก็สั้น ลองนึกภาพง่ายๆนะครับผมว่าถ้าสมมติว่าเราทำท่า bicep curl วาดขึ้นใช้เวลา1วิผ่อนลงใช้เวลา1วินั่นเท่ากับว่าใน1ครั้งเนี่ยมันมีความเครียดที่มากระทำต่อกล้ามเนื้อเนี่ย เป็นระยะเวลา2วินาที ถ้าเราฝึก12ครั้งนั่นเท่ากับว่าความเครียดมากระทำ24วินาที <coughs> ถูกไหมถ้าเราฝึกท่านั้นน่ะ4เซตนั่นเท่ากับว่าระยะเวลาที่ความเครียดมากระทำเนี่ยเท่ากับ80เท่าไหร่วะ 9 94 วินาทีนะน่าจะใช่โอเค 94 วินาทีโดยประมาณ ถ้าถามว่า 94 วินาทีตรงเนี้ยมันทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยเกิดแรงเค้นจนพัฒนาได้จริงหรือเปล่า น่าคิดใช่ไหมสมมุติอย่างเช่น ฝึกดันอก bench press ฝึกดันอก bench press ถ้าทั่วไปก็อาจจะเป็น 12 ครั้ง 4 เซต แต่ว่าถ้าเราเพิ่มความเข้มข้นเข้าไปเนี่ยเราอาจจะเป็น 12 ครั้ง 4 เซต สมมุติใน 50 กิโล12 ครั้ง 4 เซตใน 50 กิโล แล้ววางแล้วหมดแรงตรงเนี้ยแต่ว่าไม่ได้แปลว่า 30 กิโลเราจะไม่หมดแรง เข้าใจความหมายปะ ฉะนั้นเราก็อาจจะ 30 กิโลดันต่อ พอวาง 30 กิโลเข้าไป เราก็อาจจะลดไปเหลือ 15 กิโลแล้วดันต่อจนหมดแรง ทีเนี้ยความเข้มข้นมันสูงมากแล้วถูกปะพอความเข้มข้นสูงถามว่าถ้าพักแค่1 นาทีอ่ะ หายใจทันเหรอ นึกออกปะ มันหายใจไม่ทันพอหายใจไม่ทัน เวลาเรากลับมาเริ่มเซตที่ 2 หรือเซตที่3เนี่ย มันดันไหวเหรอ ฝึกไหวเหรอ นึกออกใช่ปะมันก็ฝึกไม่ไหว มันกลายว่ามันเหนื่อยไปซะก่อน เกิดอะไรขึ้น แรงเค้นที่กระทำต่อกล้ามเนื้อก็ drop ลง พอแรงเค้นที่กระทำต่อกล้ามเนื้อ drop ลงถามว่าเราจะได้ hypertrophy ไหม นึกออกปะ กล้ามเนื้อจะเกิดแรงเค้นจนพัฒนาได้ไหม เพราะว่าเราพักน้อยเกินไป สาเหตุอย่างหนึ่งที่ว่าเฮ้ยทำไมเนี่ย ตัวผมเองไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าต้องกี่นาที นั่นเพราะว่าความสามารถในการฟื้นตัวของแต่ละคนแม่งไม่เท่ากัน ยังไงอ่ะ เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการใช้พลังงานของเซลล์ก่อนนะครับผมแน่นอนว่าเวลาเราฝึก weight training เนี่ยร่างกายเนี่ยใช้น้ำตาลในเลือดถูกปะ แล้วก็ใช้ไกลโคเจน อีกอย่างหนึ่งที่ร่างกายใช้พลังงานก็คือว่าอะดีโนไซน์ไตรฟอสเฟต ไอตัวอะดีโนไซน์ไตรฟอสเฟตเนี่ยมันคือพลังงานที่จ่าย ให้กับเซลล์เนื้อเยื่อต่างๆ ให้มัน activate ให้มันออกแรง ซึ่งอะดีโนไซน์ไตรฟอสเฟตเนี่ยมันอยู่ในกล้ามเนื้อมันมีอยู่ไม่เยอะ แล้วก็มันใช้เวลาในการ regenerate พอสมควร การพักให้มันนานขึ้น สักเล็กน้อยกว่าเดิม หรือว่าพักให้เรารู้สึกกำลังดีและเราไปต่อได้ โดยที่ยังคงความเข้มข้นได้อยู่ อันนั้นคือสิ่งที่ดีที่สุด ฉะนั้นเนี่ย คลิปนี้เนี่ยไม่ได้แปลว่า ผมจะมาบอกว่า 1 นาที 2 นาที 3 นาที บางคน 4 นาที หรือผมบางที 5 นาทีในการฝึกครั้งหนึ่ง ถามว่าเฮ้ยทำไมมันนานขนาดนั้นอ่ะก็ถ้าฝึกเข้มข้นจะพักนิดเดียวทำไม ถูกไหม สิ่งที่ผมต้องการจะสื่อก็คือ เราดูตัวเราเองเป็นหลัก เราดูความเหนื่อยของเราเป็นหลัก เราสังเกตตัวเองเป็นหลัก แล้วก็เราลองดูก็ได้ว่าในท่วงท่าการฝึกความเข้มข้นแบบนี้ เราใช้ระยะเวลาประมาณไหนในการฟื้นตัว ลองจับเล่นๆดูก็ได้2 นาที ถ้า2 นาทีเรายังฟื้นตัวไม่ดีดันเข้าไป มันก็ไม่มีแรง หรือถ้า3 นาทีโอเค เราจับเวลาละเฮ้ยฟื้นตัวดีขึ้น ฝึกได้ใกล้เคียงของเดิมมากที่สุด มีความเข้มข้นเกิดขึ้นเต็มเม็ดเต็มหน่วย อันนี้ก็ถือว่าโอเค ฉะนั้นอยู่ที่หน้างานอยู่ที่ตัวคุณเอง และคำตอบอยู่ในนั้นแล้ว หลังจากคลิปนี้นะครับก็น่าจะทำให้เพื่อนๆได้คลายข้อสงสัยกันบ้างนะครับผมก็ไม่ได้มาฟันธงอะไร แต่อยากให้ทำความเข้าใจตัวเองก่อน